สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Maew Amp Channel นะคะ ตอนนี้พวกเรามายืนอยู่ที่ Buddy land นะคะ
tawanna
ค่ะ วันนี้น้องแอมจะมาร่วมเล่นเกมใหม่ของเรานะคะ ที่ทางแม่กับป๊าจัดให้ ก็คือจับน้องแอมเสี่ยงโชคด้วยซอง 5 ซองค่ะ นี่มีทั้งหมด 5 ซองนะคะ ใน 5 ซองนี้คุณแม่ยังไม่เฉลยนะคะ ว่าน้องจะได้อะไร แต่ว่ามันจะมีหลากหลายอารมณ์นะคะที่เกิดขึ้น ตอนนี้ให้น้องแอมเสี่ยงโชคก่อนนะคะ คือปกติแม่จะให้แบบง่ายๆอ่ะ ก็คือมีการร่วมเล่นเกมหรืออะไรสนุกสนาน แต่วันนี้มีการจับซองอ่ะน้องแอมหยิบเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะลืมสับก่อนสับก่อน 1 2 3 4 5
นี่มันน้ำไม่ใช่สระ
สับก่อนเนาะน้องแอมขอให้โชคดีค่ะน้องแอมหยิบเลย
300 บาท 300 บาท
300 บาท ได้งบเท่าไหร่คะ
300 บาท
300 บาท
ก็ไม่เป็นกับตุ๊กตาด้วย
โอเคค่ะ จัดไปค่ะ ยังไงล่ะ
อันนี้อะไรคะลูกลุยอันนี้เลยเหรอคะ อันนี้อะไรคะกระเป๋า กระเป๋าง่ายไหมคะ เล็งแค่ตรงกลางเนาะ กดงับนะ
ไม่ใช่ เย้
ได้แบบงงๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ชอบอ่ะ เป็นอย่างนี้
ใช่
เป็นอย่างนี้เลย
ได้กระเป๋าใบใหม่แล้วค่ะต้องเอาจริงๆแล้ว
โอ้คุ้มมากๆเลยค่ะ คือตั้งแต่เดินมาทั้งหมดแม่ใช้ตาจิกเอาไว้นี่ แต่ลูกบอกว่าของหนู ลูกจะเอาไปใช้ แต่แม่ก็อยากจะได้เพราะเป้แม่ก็ขาดแล้วอ่ะ ใครว่าแม่ควรได้หรือน้องแอมควรได้กดคอมเมนต์เลยค่ะ เพราะกระเป๋าแม่ขาดแล้วอยากได้แย่งลูกดีไหม หรือว่าจะให้น้องแอมกินให้แม่เอ้ย
โอ้โหแล้วมาล่วงอย่างนี้ อันนี้เล็งตู้ไหนอยู่ไหมคะ
เป็นตู้กบค่ะพ่อป้าบอกว่าอยากได้กบ
ป้าอยากได้กบตัวนี้หนูก็เลยจะคีบให้ป้าเหรอคะเล็งตัวไหนอยู่คะ
ตัวนี้
ตัวขอบนี่เหรอคะ ดูจากแขน คิดว่าได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ๋อมอนตัวไก่ฮะ มันต้องหมุนขามันหมุนเองอยู่แล้ว ไป ขวาอีกขวาอีกเบื่อขวาอีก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  แล้วหนูปรับเอา นับโอ้โหติดหัว ต้องหมุน
เวลาหมด
อ้าวดีกว่าเดิม ขึ้นนิดนึง อ่ะ นับ
เอาไป เดี๋ยวแล้วแม่รู้แล้วว่าน้องแอมเขาชอบท้าทายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชอบให้แข่งกับการจับซอง
ค่ะ
ซึ่งน้องแอมซ้อมอยู่ที่บ้านคือแบบไม่ได้เลยได้แค่50 บาท คุณแม่จะเฉลยดีไหมนะ ว่าข้างในแต่ละซองแล้วมีอะไร
อย่าเฉลยเลยไว้ลุ้นเทปต่อๆไป
อย่าเฉลยเลย เอาไว้ดูคลิปต่อๆไปว่าน้องแอมเขาจะเจอซองอะไรนะคะ
เอ้ยเราแกะกระเป๋าให้ดูดีกว่า
เดี๋ยวแกะกระเป๋าให้ดูกันดีกว่า เงินหมดแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวต่อให้ดู
อันนี้น้องแอมเขาปลื้มมากเขาขอเอาไปใช้นะคะ
ทราบว่ากระเป๋าหนูไม่ค่อยดีแล้ว
อันนี้เอาไว้ใส่อะไรคะ
ไม่ใส่
อ้าวแล้วไม่ให้แม่แล้วเหรอ
ใช่
ทิ้งไงเนี่ย ว่าแต่พี่ม่อนใส่กระเป๋าใบเล็กได้เหรอคะ
แต่ว่าพอค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เล่มโปรดนะคะ เล่มโปรดจะใส่กระเป๋าใบโปรดของน้องแอมคือ อะไรคะครอบครัวจึงหนืดอันนี้จะทำให้เด็กๆมีความรู้รู้จักใช้รู้จักประหยัดนะคะเอาของที่ทิ้งไปแล้วกลับมาใช้เป็นรีไซเคิล
ค่ะ
ได้แม่สบายเลยเพราะว่าที่บ้านแม่ลูกสาวก็ทำให้ใช้อยู่โอเค อันนี้เป็นกระเป๋าสุดโปรดของน้องแอมแล้วนะคะมียาอม
ค่ะว่าหนูพูดเยอะ
พูดเยอะถ่ายคลิปเยอะโอเค เสร็จปุ๊บพร้อมโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
เอาไว้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะแล้วก็ใส่พี่ม่อนได้ไหม ใส่ได้ไหมคะใส่ได้ ใส่พี่ม่อนได้ด้วย เดี๋ยวนะ
ถ้าจะปิดไม่ได้นะคะ
ปิดได้ไหม
น่าจะปิดไม่ได้
ไม่ได้ต้องเอาออก
ได้
เอา
นี่
โอ้โห
ปิดโปรเจกต์
โอ้ยใส่ได้ด้วย
แม่ นานๆจะเจอลูกสาวขอใช้เลย ชอบมากไหมคะ
ชอบมากค่ะเดี๋ยวเอา Doraemon ออกหน่อยได้แฟบ
นี่น้องแอมโชว์เพื่อน อันนี้คือเป็น
กระเป๋า
กระเป๋าใบแรกที่น้องแอม คีบเองใช้เองด้วยราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ ราคาแค่บาทเดียวเอ้ย2 บาท
2 บาท 2 เหรียญไม่เหรอ2
ใช
เห่รียญ20 บาทนี่
200
เอ้า ตกลงค้างเท่าไหร่คะ
200
ค้างลูกสาว200อ้าวหนูจับได้ซองที่ดีเหรอ
ใช่
ลืมไปเลยทำเงียบ
เอากระเป๋าตังค์แม่
อ้าว100 200
พ่อพอ
คนดวงดี อุตส่าห์ทำซองให้คีบใบละครั้งละ50 บาทแล้วยังได้300
ใช่แจ็คพอต
เป็นแจ็คพอตจริงๆเลย
ไม่ต้องรีบลูกค่อยๆเล่น
ไม่ต้องรีบไม่คีบให้แม่แล้วเหรอ <laughs> กำลังสบตาลูกปิ๊บปิ๊บให้น่าสงสารว่ากระเป๋าแม่ขาดแล้วอ่ะ ก็อยากได้อ่ะ เป็นแบบว่าช่องอยู่แอม Channel ไปไหนก็มีกระเป๋า2 ใบคู่กันดีไหมลูก
อ่า
ได้ เอาใบหนึ่ง
โอเค
เอาใบหนึ่ง ถ้าลูกสาวคีบให้แม่ได้ตอนนี้แม่ก็เปลี่ยนไปเลย
เล็งไว้ไหนอยู่คะ
เรื่องใบนี้
คิดว่าจะทำให้แม่ได้ไหมคะ
น่าจะได้อยู่
แถมให้แม่ใบนึง เป๊ะ
ขึ้นนิด อย่าลืมกด
เอาละค่ะครบภารกิจ โบนัส300 บาทค่ะ
จบไปเลยค่ะแม่แม่หาอยู่100
อ้าวกระเป๋าตังค์แม่เอามาไม่พอค่ะวันนี้ ลืมบัตร ATM ค่ะเดี๋ยวต้องติดไว้งวดหน้าเนาะ ค่ะโอเคถ้าใครชอบ คลิปนี้
ค่ะก่อนจะค่ะ
โอ้เดี๋ยวเพิ่งปิดรายการโชว์ก่อนตัวนี้ได้อีกแล้ว
ค่ะ ใช่ Doraemon
พี่ม่อน อันนี้ภาคอะไรก็ไม่รู้ตัว
คนเป็นเดวิล
Devil เหรอคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยเห็นตัวนี้ไม่ค่อยเห็นเป็น Devil
อ๋อ
ก็คือเป็นตัวร้ายเหรอคะ
มั้งคะ
ได้อีกแล้วพี่ม่อนไซส์ใหญ่เท่านี้เลย
แล้วก็กระเป๋าที่หนูชอบที่สุดเลย
ที่สุดเลย
ใช่เปิด
จริงๆจะได้อีกตั้งหลายใบ
ค่ะ
แต่มันชอบมาหวาดเสียวตรงไหนคะ
ของใต้ของ
ปล่องภูเขาไฟระเบิดฟู่ นะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าปิดโปรเจกต์ดีค่ะแล้วแม่ก็ยังติดตังน้องอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมทวงแม่นะ
ค่ะ
ค่ะใครดูอยู่นะคะมีความสนุกครื้นเครงยังไงก็แชร์กันไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ให้ทุกคนรู้ว่าที่ไหนมีอะไรแบบไหนเนาะซึ่งตอนนี้เราก็คิดไป
ค่ะ
เรื่อยๆนะ
ค่ะ
ก็ขอปิดอยู่ที่ Buddy land สาขา tawanna ค่ะเดินทางสะดวกนะคะแล้วใช้เงินไม่มากก็คีบได้แล้ว
ค่ะ ตะวันนา ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ใกล้ๆเด็กๆก็มากันเลยนะคะวันนี้เราก็ฝากผลงานกันแค่นี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และไปที่
แล้วก็ไปที่แฟนเพจแอมชแนล
เราก็ไปคุยกันสดๆได้เลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ